ถัดไปย่อหน้านี้นะครับ เขาพูดถึง เขาพูดถึงการกรองที่อยู่ในท่อลมบ้างนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนชนิดของฟิลเตอร์นะครับ ตัวกรองที่อยู่ในท่อลมเนี่ย ผลกระทบด้านพลังงานที่เป็นตัวหลักเลย predominant เลยเนี่ย ก็คือมันจะไปมีผลต่อพัดลมนะครับ เพราะว่าฟิลเตอร์ที่มีเกรดต่างกันเนี่ย ก็จะสร้าง pressure drop นะครับ ความดันตกคร่อมเนี่ยที่มันต่างกันนะครับ ซึ่งไอ้ความดันตกคร่อมเนี่ยมันก็จะจะต้องถูกเอาชนะโดยพัดลมถูกไหม เพื่อให้สร้าง flow rate ที่ต้องการได้นะครับสำหรับฟิลเตอร์ที่มี MERV ตามมาตรฐานเลยเนี่ยนะครับ มีสำหรับฟิลเตอร์ที่ที่มีมาตรฐานดีดีหน่อยเนี่ยนะไอ้การเปลี่ยนแปลง pressure drop เนี่ยมันมักจะน้อยนะครับ คือเหมือนกับเวลาเราใช้ MERV สูงขึ้นอ่ะ เวลาเราใช้กรองที่มันกรองได้ละเอียดขึ้นเนี่ย เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง pressure drop มากขึ้นเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้กระทบกับพลังงานมากเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เลยเอ่อทำให้การกรองในท่อเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงนะ โดยพลังงานมันไม่ได้กินเพิ่มขึ้น ในขณะที่เราเพิ่มเกรดของ MERV ให้สูงขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้ไอการกรองเนี่ยมันเป็นวิธีการสร้างอากาศสะอาดเทียบเท่าที่คุ้มค่าเนาะที่มัน cost effective มากๆนะครับ อันนี้สอดคล้องกับสัก สองสาม paper ก่อนที่เราอ่านอัดคลิปกันไว้เนี่ย ก็ที่เขาบอกว่ามันมันมีความเข้าใจผิดอยู่ว่าถ้าเกิดเราเพิ่ม MERV ขึ้นไปเนี่ย มันเพิ่ม pressure drop แล้วจะทำให้กินพลังงานที่พัดลมสูงขึ้น แล้วเขาก็มีกราฟมาให้ดูว่าที่ MERV สูงสูงขึ้นเนี่ย เอาจริงๆพลังงานที่ใช้ที่พัดลมก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะ แทบจะไม่มีผลเลยนะ อันนี้ก็สอดคล้องกับการศึกษาใน paper สักสองสามอันที่เราอ่านกันก่อนหน้านี้แล้วลองย้อนกลับไปหาดูนะครับ